รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Mujur lah dio royak tu nok buleh rumoh lah, tu mujur alhamdulillah.
Yo, piyo mai royak?
Tu, dan tu ผู้ช่วย
Pak hari hok ผู้ว่า mari, mari pak kito. Ha. Raso baik nanti.
Raso alhamdulillah mujur.
Yo, pak ผู้ว่า royak kecek gapo tek ngan kito?
<laughs> Dio tanyo anok itulah, nak tanyo anok berapo ore, tigo.
Yo.
Pah duk berapo ore ni ngan cucu.
Pak ผู้ว่า royak dok kato rumoh ni keno sudoh pak wapo hari
no. Yo tu pak 1 bule 4. Yo duk royak bani lah.
Yo. Pak hari tu nok royak gapo kok ผู้ว่า tek hari hok ผู้ว่า nok wi rumoh wi sudoh tu. Nok royak gano tek?
Nok nanyo royak tu mujur lah ผู้ว่า wi rumoh, tulung wak rumoh ke sayo.
Ya.
Alhamdulillah mujur.
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ พบกับรายการระเบียงใต้ค่ะ รายการของเราจะพามานั่งแหลงถึงนโยบายการขับเคลื่อนทั้งหน่วยงานภาครัฐและก็ภาคของรัฐบาลเอง ว่าจะส่งต่อหน่วยการขับเคลื่อนในพื้นที่พันพรือมั่งให้เกิดความยั่งยืนให้กับพี่น้องประชาชนนั่นเอง วันนี้ก็พามาแหลงอีกเรื่องหนึ่งที่จะทำให้พี่น้องประชาชนอยู่ดี และก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ วันนี้เราจะพามานั่งแหลงเรื่องของการสร้างโมเดลที่สร้างความสุขให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสค่ะ และตอนนี้เรานั่งอยู่กับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสค่ะ ท่านผู้ว่าสนั่น พงษ์อักษรนั่นเอง สวัสดีค่
ะ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ทางพ่อแม่พี่น้องที่เป็นผู้ฟังอยู่ทางบ้านครับ
ค่ะ ท่านผู้ว่าค่ะ ถ้าแหลงถึงจังหวัดนราธิวาส อยากจะให้ท่านผู้ว่าได้แหลงภาพรวมก่อนว่าความเป็นอยู่ของพี่น้องในพื้นที่เป็นพันพรือมั่งคะ
ครับ ในส่วนของนราธิวาส ผมเรียนพันนี้นะครับ ว่านราธิวาสเป็นเมืองน่าอยู่
ค่ะ
อันดับหนึ่งเลยครับ คือเราเป็นเมืองน่าอยู่ แต่ในความน่าอยู่ตรงนั้นพอลงลึกไปแล้วจริงๆ เนี่ยนะครับ ผมเองมาอยู่สัก 2 เดือนเนี่ย ก็ได้เปิดแลรายงานของ คุณภาพชีวิตของคนไทยปี
ค่ะ
64นะครับซึ่ง ดำเนินการจากข้อมูลจปท.ปี64ของกรมการพัฒนาชุมชนเนี่ยนะครับปรากฏว่า
ค่ะ
พอเห็นแล้วก็ตกใจ
อือฮึ
ว่าเอ๊ะรายได้ต่อหัวประชากรของชาวนราธิวาสเนี่ย
ค่ะ
ทำไมมันต่ำจังพอแล่แล้วต่ำจังนี่เป็น10อันดับของประเทศ
ค่ะ ค่ะ
ที่ต่ำแล้วก็บอกว่าแล่ ใน10อันดับเราต่ำสุด นะครับพอแล่ตัวเลขต่อปีต่อหัว ต่อหัวประชากรเนี่ย
ค่ะ
ปรากฏว่าอยู่ที่ 56,700 กว่าบาท
ค่ะ
นะครับซึ่งก็ถือว่า น่าเป็นห่วง
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็พอเป็นปนันก็เลยต้องมานั่งแล่กันว่าเอ๊ะ เรามานั่งตรงนี้แล้ว องค์คาพยพเราที่เป็นราชการเอ๊ะเราจะทำอะไรชาวบ้านเพื่อที่จะปรับไอ้เรื่องเล่านี้ได้บ้าง
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็เลยมานั่งคิดนั่งคุยกันแหละครับประกอบกับผมเองก็ได้แนวทางในการทำงานมาจากภาคอีสานจากการที่ไปทำงานเป็นรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เนี่ย
ค่ะ
ซึ่งก็ทำเรื่องพวกนี้เหมือนกันแหละก็ทำแล้วมันสำเร็จ
ค่ะ
จากอันดับ3จนอันดับ3ของประเทศเนี่ยตอนนี้
ค่ะ
ปรับเป็นอันดับ10กว่าประเทศแล้วดีขึ้น
อืม ค่ะ
นะครับผมก็เลยคิดว่าน่าจะเอามาใช้
ค่ะ
ปรับ ทำกับพี่น้องในพื้นที่นราธิวาสเราได้เหมือนกัน
ค่ะแสดงว่าจากที่ท่านผู้ว่าแรงถึงเนี่ยก็คือโมเดลตรงนั้นเนี่ยสามารถทำให้พี่น้องเนี่ยได้เข้าถึงกับหน่วยงานภาครัฐภาครัฐเองก็เข้าถึงพี่น้องและแก้ปัญหาถูกต้อง
นะครับ ครับ ครับ ครับ
ถึงทีนี้ถ้าแรงถึงว่าพี่น้องเนี่ยในพื้นที่หรือว่าพี่น้องที่อยู่ที่ไหนก็ตามเนี่ย เราแรงว่าถ้าเป็นมนุษย์แล้วก็ต้องการอาหาร
ครับ
เสื้อผ้า บ้านยารักษาโรคถึงที่นี้โมเดลที่ท่านผู้ว่าจะมาทำในจังหวัดนราธิวาสเนี่ยค่ะเอาชื่อโมเดลก่อนสู่การที่จะทำให้พี่น้องเข้าถึงในสีปัจจัยของมนุษย์เราเนี่ยค่ะ
ครับ ครับก็เรียนวันนี้นะครับว่าในการแก้ปัญหาความยากจนเนี่ยหรือว่าทำให้ตัวเลข รายได้ต่อหัวประชากรเนี่ย
ค่ะ
สูงขึ้นเนี่ย
ค่ะ
นะครับมันต้องทำคู่กันสองส่วน
อ่าค่ะ
ส่วนหนึ่งผมใช้คำว่า มิติ การยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชน
ค่ะ
นะครับส่วนอีกมิติหนึ่งอีกส่วนหนึ่งนี่ก็คือใช้คำว่ามิติในเรื่องของการยกระดับ
ค่ะ ค่ะ
รายได้เศรษฐกิจของจังหวัดนราธิวาส
ค่ะ
โดยผมใช้ชื่อว่าคนนราธิวาสไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง
ค่ะ
นะครับซึ่งคนที่อยู่ข้างหลังนี่ ทั้งสองมิตินี้มีกันทั้งสองมิติ
ค่ะ
นะครับในเรื่องของคุณภาพชีวิตเนี่ย มิติก็คือ คนจนคนลำบาก
อืมค่ะ
คนป่วยคนพิการ
ค่ะ
นะครับที่ในพื้นที่ หรือข้อมูลจปท.เดิมๆหรือในพื้นที่ยอมรับว่าเขาเป็นคนจนที่เราทุกภาคส่วนจะต้องดูแล
ค่ะ
นั่นคือคนที่อยู่ข้างหลัง
ค่ะ
ส่วนอีกมิติหนึ่งนะครับมิติตรงนี้เนี่ย ก็จะเป็นในเรื่องของ เกษตร
อืม
ในเรื่องอุตสาหกรรม
ค่ะ
ในเรื่องของการศึกษา
ค่ะ
ในเรื่องของแรงงาน
อือฮึ
ในเรื่องของการท่องเที่ยว
ค่ะ
ซึ่งเหล่านี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะยก ช่วยหนุน อำนวยความสะดวกหรือทำอะไรต่อมีอะไรเนี่ยในภายใต้เราจับมือกับเอกชนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ถ้ามันดีขึ้นเนี่ย
ค่ะ
ตัวเลขมันก็จะ ภาพรวมของจังหวัดก็จะดีขึ้นด้วย
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยมองว่า ในแนวทางการเดินเรื่องนี้เนี่ย เราจะเดินในสองส่วน
อือฮึ
ส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องคนจนที่อยู่ในหมู่บ้านในชุมชนตำบลหมู่บ้าน
ค่ะ
อีกส่วนหนึ่งก็คือคนที่ เป็นภาคเอกชน แต่ตอนนี้เขาเจอสถานการณ์โควิดก็ไปด้วย
ค่ะ
เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดี
ค่ะ
เราจะลงไป ช่วยเสริมช่วยหนุน ช่วยดูแลแก้ปัญหาให้เขาได้เผื่อให้เขาเข้มแข็งขึ้นเหมือนเดิม
ค่ะ
นะครับหรือดีว่าเดิม
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็คือส่วนที่อยากจะเรียนว่า ผมใช้กับว่า คนนราธิวาสไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง
ค่ะ
ใครในที่นี้ก็คือสองส่วนที่ผมได้เรียนไปแล้ว
ค่ะ
นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยตอนนี้ก็เราก็ดำเนินการ ลงสำรวจในพื้นที่ข้อมูลก็มีความชัดเจนอยู่ที่ทางสำนักงานพัฒนาชุมชน
ค่ะ
นะครับและก็จะได้ดำเนินการ ให้มันจบเสียในระดับพื้นที่ก็ไปรับนโยบายจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านให้ความสำคัญ
ค่ะ ค่ะ
นะครับว่าท่านนายกนี่ให้ความสำคัญเรื่องนี้มากนะครับเพราะผมว่าหัวใจเป็นหัวใจด้วย
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเราทำให้ คนจนก็ลืมตาอ้าปากได้ เขามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้เนี่ย ผมคิดว่าตรงนี้น่าจะเป็นความสำเร็จรวมกัน
ค่ะ
นะครับก็เลยมานั่งแลกกันว่า ใน ความเป็นคนจน ในระดับพื้นที่เนี่ย
ค่ะ
มันมีส่วนไหนมั่ง
อือฮึ
นะครับหนึ่ง สวัสดิการของรัฐ
ค่ะ
เขาได้รับกรอบไม้ตั้งแต่ใบเกิดบัตรประจำตัวประชาชนยันบัตรผู้พิการ
ค่ะ
ผู้สูงอายุเนี่ยได้กรอบไม้
ค่ะ
สอง ในส่วนของ ความเจ็บความคลายเพราะคนจนหลายคนเป็นผู้ป่วยติดเตียงบางคนแม่ก็ไม่บายโลกก็ไม่บาย
ค่ะ
กลางพอเราก็นอนโรงพยาบาล นะครับ
ค่ะ
เราจะได้ มันมีอยู่เท่าไรเราจะช่วยอย่างไร ส่วนที่สามถึงส่วนที่สำคัญก็คือที่อยู่อาศัย
ค่ะ
เพราะว่าจ่ายคำพูดบางคนก็ไม่มีบ้าน บางคนมีบ้าน นะครับฝนตกฝนหยดติงๆลงมา
ค่ะ
ส่วนสำคัญอีกส่วนหนึ่งก็คืออาชีพ บางคนมีศักยภาพมีกำลังวังชา แต่มันลำบากเราไม่มีอาชีพมันก็ไม่มีรายได้
ค่ะ
วันเรามาแล้วในศักยภาพของเขานี่เขาทำอะไรได้บ้าง เราก็จะได้ให้เขาไปตามที่เขาต้องการ
ค่ะจากที่ท่านผู้ว่าได้สร้างขึ้นมาก็ถือว่าเป็นโมเดลที่สร้างรอยยิ้มให้กับพี่น้องประชาชนเพราะว่าท่านผู้ว่าบอกแล้วว่าครบทุกมิติ
ครับ ครับ
เศรษฐกิจอาชีพท่องเที่ยวการศึกษาสุขภาพครบหมดเลยพอแล้งๆแล้วก็คือหน่วยงานทุกภาคส่วนที่อยู่ในส่วนราชการเนี่ยก็จะต้องเดินไปพร้อมกันเป็นองค์คาพยพไปพร้อมกันหมดเลย
ครับ ครับ ครับครับ
ถึงกะทีนี้ล่าสุดเราพูดถึงแรงถึงว่าที่อยู่อาศัยก็มีความจำเป็นสำคัญกับพี่น้องเหมือนกัน
ครับ
อยากให้แรงถึงวันที่ kick off หรือว่าเริ่มสตาร์ทโครงการค่ะ
ครับบ้านนี่มันต้องจ่ายเวลา
ค่ะ
ถ้าอาชีพนี้เอาปักไก่ไปให้เอาเป็ดไปให้ก็ลงมือเลี้ยงก็ได้เลยแต่บ้านนี่มันต้องจ่ายเวลา
ค่ะ
ถึงไม่กี่วันนี่ก็อีลอมดอนลาวตื้อที่นอนลาว เราก็อยากสร้างบ้านให้เขาเนี่ย ให้ได้เซ็ต
ค่ะ
มอบกันก่อนวัน เดือนซื้อที่นอด
ค่ะ
ส่วนที่จะซื้อที่นอดกันวันที่2 เมษา
ค่ะ
เราก็ตั้งเป้าว่า31 มีนา
อ่าค่ะ
บ้านถูกลังเซ็ต
ค่ะ
นะครับก็เลยมองย้อนมาเอ๊ะถ้าสร้างบ้าน ก็น่าจะจ่ายเวลาสักประมาณ ตั้ง1 เดือนว่า
ค่ะ
ก็เลยวันที่10ท่านรองบุญพาดก็ไปแล่หมอมาแล้วหมอว่าโอ้วันดีเป็นวันอซอด้วย
ค่ะ ค่ะ
ก็เลย ไปยกเสาเอกรวมกัน12หลัง
ค่ะ
พร้อมกันทุกอำเภอ
ค่ะ
นะครับเพราะว่าอีกหนึ่งอำเภอเนี่ยจริงๆ13อีกหนึ่งอำเภอ คนจนก็จนหน้าเดินแต่มีบ้านอยู่ไม่เดือดร้อน
อ๋อ ค่ะ
ก็เลย12หลังก็ลงเสาเอกอะไรกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับในวันลงเสาเอกก็ มันก็ การมีส่วนรวมเรื่องสำคัญ ถูกส่วนถูกฝ่ายหน่วยงานราชการที่เกี่ยวกับพวกนี้ก็เทนาตักมาให้ ทวนเจ้าบ้านทวนท้องถิ่น ใครมีไม้ก็เอาไม้มาให้ใครมีเบื้องมีอิฐอยู่ใต้ทุนก็เอามาให้
ค่ะ
บางที่เดี๋ยวเราตั้งเป้าไอ้บ้านหลังละเท่านี้นี่บอกว่าจริงๆก็ไม่น่าจะถึงเพราะ
ค่ะ
พอเราไปสะกิดตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยทุกคนก็ ดีใจอยากจะเห็นว่าเพื่อนบ้านเราเนี่ยให้มาอยู่ในระดับเดียวกับเราไม่อยากให้มาอยู่ข้างหลังว่า
ช่วยกันค่ะ อือฮึค่ะ
นะครับตอนนี้ก็ ตั้ง11 12หลังนี่ก็ มีการเดินไปพอสมควรแล้ว
ค่ะในส่วนของปัจจัยต่างๆแล้วเนี่ยค่ะพ่อพี่น้องได้รับ ซึ่งท่านผู้ว่าก็ลงพื้นที่เอง เห็นภาพแล้วรู้สึกพันผือมั่งค่ะ
ครับก็พอเห็นภาพเลยเนี่ยไอ้เราเนี่ยราชการเนี่ยถือว่าเราเป็นหน้าที่
ค่ะ
นะครับหน้าที่ที่จะต้อง ให้บริการหน้าที่จะต้องอำนวยความสะดวกส่งเสริม นะครับช่วยเหลือดูแลเขานะครับแต่ว่าภาพ
ค่ะ
ของเจ้าตัวเองเนี่ยไอ้พูดแล้วก็ลุกนะครับภาพของเจ้าตัวเองเนี่ยรู้สึกเขา
ค่ะ
คือถ้าแรงกลางๆก็คือปิติ ดีใจ
ค่ะ
ที่เห็นโมเราไปช่วย
ค่ะ
ถึงโมเพื่อนบ้านเขาลาวก็มีความรู้สึกว่าโอ้ เราไม่ได้ต่อติงเขาจริงๆนะครับทุกบ้านทุกหลังก็มารวมด้วยช่วยกันมันก็ทำให้เกิดเหมือนกับจุดเริ่มต้นของการที่
ค่ะ
ทุกส่วนมาช่วยกัน
ค่ะ
นะครับเพื่อที่จะดึงคนที่ อยู่ข้างหลังเนี่ยให้มาอยู่ในระดับเดียวกับเรา
ค่ะ
นะครับถ้าได้โดยภาพรวมแล้วเนี่ย หนึ่งราชการเป็นหน้าที่คุณนิ่งนอนใจไม่ได้เรื่องนี้
ค่ะ
มันต้องจบ
ค่ะ
สอง เจ้าตัวเองถือเป็นครอบครัวที่เขาลำบากมานานเนี่ยเหมือนคนหิวข้าวนะครับ พอข้าวให้กินเป็นมือครับมันรู้สึกโอ้เอ็มจิตเอ็มใจเอ็มทอง
เอ็ม ค่ะ ค่ะ
แต่มันรู้สึก ดีใจ
ค่ะ
ปลื้มปิติได้ว่าไปมันเนี่ยนะครับแล้วก็คนที่อยู่แถวแถวบ้านกันเหมือนกันเขาก็อยากจะ
ค่ะ
ให้มีตรงนี้ขึ้นมาเผื่อเขาจะได้รวมด้วยช่วยกัน
ค่ะค่ะวันนี้ต้องขอบคุณท่านผู้ว่านะคะมาหนังแรงกับเราค่ะท่านผู้ชมค่ะกิจกรรมกระบวนการอะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ในพื้นที่หรือว่าจุดไหนถ้าว่าภาคส่วนต่างๆไม่รวมแรงรวมใจจับมือเดินไปด้วยกันแล้วก็พามาอยู่ในระดับเดียวกันอย่างที่ท่านผู้ว่าบอกเนี่ยสังคมเราก็ไม่มีการพัฒนาและการขับเคลื่อนไปข้างหน้าเพราะฉะนั้นค่ะถ้าใครมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนมีอยู่หน่อยก็ให้หน่อย
ครับ ครับ ครับ
ถ้ายังมากก็ให้มากก็ถือว่าช่วยเหลือพี่น้องในพื้นที่นั่นเองค่ะ
ครับ
ช่วง แก็บมาฝาก
ช่วงแก้มมาฝากวันนี้ค่ะพามาแล่มรดกโลกภูมิปัญญาวัฒนธรรมชาวใต้อย่างโนรานั่นเองค่ะทายาทรุ่นที่3มโนราลูกพ่อเซียนเสียงหวานอำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีโดยมีพีธนงพุทธยอดค่ะนำคณะโชว์แสดงการรำมโนราสมัยก่อนด้วยท่าทางที่อ่อนช้อยสวยงามค่ะซึ่งก็ได้รับการสืบทอดมาจากบรรพบุรุษนั่นเองค่ะพี่ธนงบอกว่าตนเองเนี่ยเป็นรุ่นที่3ที่ได้สืบทอดต่อมาซึ่งสมัยรุ่นพ่อเองก็เคยได้มีโอกาสได้รำหน้าพระที่นั่งในหลวงรัชกาลที่9เมื่อครั้นเสด็จมาในพื้นที่วัดช้างไห้อำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีค่ะ สำหรับโนราโรงครูกับการรำในงานอีกแบบนึงนะคะและเวลารำก็ต้องมีเวทีรำโชว์เปลี่ยนท่าดัดแปลงท่าท่าของโบราณก็จะใช้การซอดยึดถือท่าเก่าๆส่วนคนตั้งแต่พัทลุงนครก็มีความเชื่อเกี่ยวกับโนราเนื่องจากว่าบรรพบุรุษของเราเนี่ยเมื่อล้มหายตายจากไปแล้วเราก็จะมีจิตสำนึกเขาดังคำว่าพ่อแม่ตายายบางคนว่าไม่มีหมอมโนราแต่คนที่สืบสายมาบรรดาลูกหลานกาจะอยู่ในใจของเราไปตลอด ส่วนการที่ยูเนสโกได้ประกาศขึ้นทะเบียนโนราซึ่งเป็นศิลปะการแสดงพื้นบ้านทางภาคใต้ค่ะให้เป็นมรดกโลกนั้นทุกคนที่เป็นชาวมโนราก็เกิดความภูมิใจค่ะสิ่งที่เรารักเราอนุรักษ์ไว้มรดกโลกต่อไปก็จะเป็นสิ่งที่ไม่ตกต่ำเด็กรุ่นหลังก็จะได้รู้แล้วก็ได้ฝึกฝนตอนนี้มโนราอยู่ในระดับอีกระดับหนึ่งแล้วเด็กๆก็อยากให้ฝึกไว้ปัจจุบันทุกโรงเรียนก็จะมีวิชานี้ก็คือวิชาการร่ายรำมโนราเป็นเอกลักษณ์ของภาคใต้เอามโนราเป็นหลักไม่สูญหายฝากถึงเด็กรุ่นหลังๆไว้ด้วยค่ะ
ช่วง แก็บมาฝาก
ค่ะท่านผู้ชมคะเรามาแลกกันเราในช่วงที่2นะคะและเดี๋ยวนี้เราได้เห็นแล้วว่านโยบายการขับเคลื่อนพื้นที่จังหวัดนราธิวาสภายใต้นโยบายนะคะนราธิวาส Happiness Model คนนาราค่ะไม่ชุ่มไข่ไหวข้างหลังนั่นเองนะคะการท่านผู้ว่าก็ได้มาชี้แจงแล้วว่าการขับเคลื่อนอะไรผันพือและในส่วนหนึ่งค่ะแน่นอนว่าการขับเคลื่อนในพื้นที่ก็จะต้องมีการบูรณาการการทำงานร่วมกันและใครจะมาเป็นประธานหรือว่าจะมาเป็นหน่วยงานหลักในการขับเคลื่อนวันนี้ค่ะเรามาแลงกันตอนในช่วงที่2นี้ค่ะว่าจะขับเคลื่อนในการให้พี่น้องนั้นได้เข้าถึงหรือว่ามีที่อยู่อาศัยที่มีความมั่นคงและก็ปลอดภัยค่ะและตอนนี้ค่ะท่านผู้ชมคะเรานั่งอยู่กับพี่สุนีมาฮะนะคะซึ่งเป็นท่านผอ.ค่ะกลุ่มงานสารสนเทศการพัฒนาชุมชนค่ะซึ่งตอนนี้ท่านรักษาการเป็นพัฒนาการจังหวัดนราธิวาสนั่นเองค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดี
ค่ะพี่สุนีค่ะวันนี้เราลงพื้นที่แล้วก็มาอยู่ด้านหลังนี้คือสิ่งที่เราอำนวยให้กับพี่น้องประชาชนที่ขาดในเรื่องของที่อยู่อาศัยจะทราบว่าความต่อเนื่องของโครงการเนี่ยมีความต่อเนื่องยังไงบ้างคะ
ที่อาศัย ภาคส่วนราชการต่างๆนี่ภาครัฐภาคประชาชนภาคประชาสังคมหรือรวมถึงภาควิชาการนะคะมหาลัยนราธิวาสนครินทร์ซึ่งอยู่ในพื้นที่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มาเริ่ม ให้ความช่วยเหลือให้การสนับสนุนในการที่จะให้ครัวเรือนเนี่ย มีคุณภาพชีวิตดีขึ้นนะคะอันนี้ก็คือสิ่งที่ เป็นความต่อเนื่องนะคะณขณะนี้ก็คือหลังจากที่ สำคัญเลยก็คือว่าครัวเรือนเหล่านี้เนี่ยผ่านการรับรองจากที่เราเรียกว่าศูนย์อำนวยการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนของระดับอำเภอเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มีการผ่านการตรวจสอบแล้วก็ทำให้มั่นใจได้ว่าครัวเรือนเหล่านี้ไม่ผิดเป้าแน่นอน
ค่ะ
ว่าเขาจะต้องเป็นครัวเรือนที่พร้อมที่จะในเรื่องของการสร้างบ้านหรือซ่อมแซมบ้านค่ะ
ค่ะอันนี้ก็คือทุกครัวเรือนที่เข้าเกณฑ์ TPMAP ก็จะได้เข้าสู่ระบบแล้วก็ได้รับการให้การช่วยเหลืออย่างนี้แต่ว่าพี่น้องประชาชนคุณผู้ชมคะเห็นแล้วก็ไม่ใช่ว่าของใคร
ใช่ แล้ว
หรือว่าลำดับการให้การช่วยเหลือเนี่ยก็จะเป็นไปตามขั้นตอนนะคะว่าขั้นตอนไหนหรือว่าครัวเรือนไหนที่มีความน่าจะให้การช่วยเหลือก่อนก็จะลำดับกันไปทีนี้เราพูดถึงกลุ่มเป้าหมายที่
ค่ะ ค่ะ ใช่
TP Map เราไปสำรวจนะคะพี่น้องประชาชนที่ได้รับการช่วยเหลือเนี่ย TP Map คัดกรองจากเป้าหมายกลุ่มใดหรือว่าเอาข้อมูลตรงไหนมาคัดเลือกว่าคนนี้เข้ากลุ่มในการที่จะให้การช่วยเหลือได้
ค่ะข้อมูล TP-MAP เนี่ยมันเกิดจากการสำรวจข้อมูลจปท.
ค่ะ
นะคะกับข้อมูลที่ มีการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะสองส่วนนะคะ
ค่ะ
การสำรวจข้อมูลจปท. P62 กับผู้ที่ลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยก็จะมา รวมกันนะคะจนมีการประมวลผลนะคะมีการประมวลผลจน มีจำนวนของผู้ที่อยู่ในระบบ TP-MAP นะคะซึ่งใน
ค่ะ
TP-MAP เนี่ย มันก็จะมีมิติต่างๆนะคะว่าคนตกเกณฑ์ในมิติของที่อยู่ด้านที่อยู่อาศัยมิติของสุขภาพ มิติของการศึกษามิติของรายได้หรือมิติของการเข้าถึงบริการภาครัฐ
ค่ะ
นะคะ นราธิวาสเรามีครัวเรือนที่ อยู่ในระบบ TP-MAP ที่จะต้องให้ความช่วยเหลือก็คือ
อือฮึ
2,574 ครัวเรือน
อืมค่ะ
นะคะ ซึ่งก็จะต้องมีการ คัดกรองนะคะ
ค่ะ
ในหนึ่งครัวเรือนเนี่ยอาจจะมีการตกได้หลายๆมิติ
ค่ะ
นะคะก็อย่างที่บอกว่าในสจพอ.นะคะก็คือในระดับอำเภอเนี่ยจะมีการตรวจสอบแล้วก็รับรองข้อมูล
ค่ะ
ส่งต่อมาให้จังหวัด
อือฮึ
นะคะจังหวัดก็จะมาดูว่ากลุ่มเป้าหมายเหล่านี้เนี่ย ตกในมิติใดบ้าง
ค่ะ
ก็จะมีการจัดกลุ่ม
อือฮึ
นะคะอย่างบางครัวเรือนเนี่ยอาจจะตกมากกว่า1มิติ
ค่ะ
นะคะนอกจากด้านมิติแล้วก็มันก็จะมีเรื่องของด้านรายได้แล้วก็ด้านอำนวยความเป็นธรรม
อือฮึค่ะทั้งเพราะว่าทุกอย่างอยู่ในระบบทั้งหมดเลยทีนี้พูดถึงหน่วยงานที่บูรณาการกันบ้างค่ะมีหน่วยงานไหนบ้างแล้วก็ทำไมทางพช.ต้องเป็นหน่วยงานหลักในการขับเคลื่อนด้วย
ค่ะ ค่ะ ด้วยนโยบายของท่านผู้ว่าอย่างที่นำเรียนนะคะท่านผู้ว่าก็ได้มีคำสั่งแต่งตั้งนะคะโดยมีท่านผู้ว่าเป็นประธานแล้วก็มีทางพัฒนาชุมชนเป็นเลขานะคะมีท่านจ่าจังหวัดเป็นเลขามีท่านท้องถิ่นจังหวัดเป็นเลขาในการที่จะขับเคลื่อนแล้วก็มี
ค่ะ
หัวหน้าส่วนราชการทุกภาคส่วนนะคะรวมถึงภาคประชาชนภาควิชาการมาร่วมเป็นคณะทำงานในการที่จะขับเคลื่อนให้เกิดผลเป็นรูปธรรมมากที่สุดนะคะยกตัวอย่างเช่นอย่างที่นำเรียนว่า
ค่ะ ค่ะ
ผู้ที่อยู่ ไม่ขอใช้คำว่าคนจนนะผู้ที่อยู่ในระบบ
ค่ะ
TP-MAP ที่ภาครัฐจะให้ความช่วยเหลือเนี่ยอย่างเช่นมิติด้านการศึกษาเนี่ยก็จะมีท่านศึกษาธิการนะคะเป็นเจ้าภาพหลัก
อา ค่ะ ค่ะ
นะคะ มิติด้านรายได้ก็จะมีพัฒนาชุมชนเป็นเจ้าภาพหลัก
อา
นะคะ
ค่ะ
มิติการเข้าถึงบริการภาครัฐก็จะมีท่านคลังจังหวัดเป็นเจ้าภาพหลักนะคะ
ค่ะ
มิติสุขภาพก็จะมีสาธารณสุข
ค่ะ
นะคะสาธารณสุขเป็นเจ้าภาพหลักแล้วก็มิติด้านความเป็นอยู่ก็จะมีพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เป็นเจ้าภาพหลักอันนี้ก็จะช่วยกันดูแล
ค่ะ ค่ะ ค่ะคือมิติไหนหน่วยงานไหนที่เกี่ยวข้องโดยตรงก็จะเป็นหน่วยงานนั้นที่ดูแลเป็นหลักและที่เหลือก็คือเป็นหน่วยงานที่เข้ามาหนุนเสริม
ใช่ ถูกต้องค่ะ
บูรณาการการทำงานร่วมกัน
ถูกต้องค่ะ
ดำเนินการแล้ว kick off แล้วเสียงสะท้อนบ้างค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ เสียงสะท้อนที่เราได้รับ มาก็คือมีความดีใจแล้วก็ภูมิใจเนาะที่ได้รับการช่วยเหลือ
ค่ะ ค่ะ
อย่างครัวเรือนที่เรามาอยู่ณจุดแห่งนี้นะคะเดิมเนี่ยเขาอาศัย อยู่ในบ้านแหละ เขามีบ้านของตัวเองแต่เนื่องจากว่าถูกด้วยอุทกภัยวาตภัยเนาะทำให้บ้านเขาเนี่ยไม่สามารถอยู่อาศัยได้เขาก็เลยไปอาศัยบ้านญาติพี่น้องนะคะแล้วพอมีโครงการนี้ขึ้นมาเนี่ยก็
ค่ะ
เขาก็ดีใจเนาะเขาจะได้มีบ้านเป็นของตัวเองอะไรประมาณนี้นะคะ ก็มีความภูมิใจที่เขาจะได้มีบ้านแล้วก็ คนในหมู่บ้านชุมชนช่วยกัน
ค่ะ
นะคะช่วยกันไม่ว่าจะเป็นทีมกำนันผู้ใหญ่บ้านทีมอส.ของท่านนายอำเภอทีมของทหารที่อยู่ในพื้นที่มาช่วยกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ช่วยกันโดยที่วัสดุที่ได้รับมาเนี่ยก็ได้รับมาจากพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์สนับสนุนวัสดุเนาะทาง นิคมนะคะทางนิคมทางตนเองก็สนับสนุนวัสดุ
ค่ะในฐานะพี่สุนีเป็นผู้ที่อยู่กับพื้นที่เป็นหน่วยงานภาครัฐที่ให้บริการพี่น้องประชาชนความรู้สึกในฐานะหน่วยงานภาครัฐที่เราทำและตอบโจทย์เขาและเสียงสะท้อนดีรู้สึกยังไงบ้างคะ
ค่ะก็ในฐานะที่เป็นข้าราชการเนาะเป็นคนทำงานในพื้นที่ก็
ค่ะ
ดีใจแทนครัวเรือนดีใจแทนครัวเรือนเหล่านี้ที่ภาครัฐ ภายใต้การนำของท่านผู้ว่าของท่านผู้บริหารหลายๆท่านรวมถึงภาคประชาชนนะคะองค์กร NGO นะคะที่มาช่วยกัน ทำให้คุณภาพชีวิตของคนนราธิวาสดีขึ้นนะคะอย่างที่นโยบายท่านผู้ว่าเลยคนนราธิวาสไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะคะภูมิใจแทนแล้วก็ดีใจแล้วก็ต้องขอบคุณนะคะขอบคุณทุกภาคส่วนเลยนะทุกภาคส่วนเพราะจริงๆและทุกภาคส่วนช่วยกัน
ค่ะ ค่ะ
จริงๆแล้วก็โดยเฉพาะท่านผู้ว่าไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังแน่นอนค่ะ
ค่ะวันนี้ขอบคุณพี่สุนีค่ะมานั่งพูดคุยกับเรานะคะในฐานะที่เป็นหน่วยงานหลักในการขับเคลื่อนในเรื่องของการ ดูแลจัดการเรื่องที่อยู่อาศัยที่มีความมั่นคงให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่กับโครงการดีๆที่เกิดขึ้นโมเดลของจังหวัดนราธิวาสค่ะซึ่งมีโมเดลว่านราธิวาส Happiness Model คนนราธิวาสจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนั่นเองค่ะครั้งหน้าค่ะคุณผู้ชมคะรายการระเบียงใต้นะคะจะพาทุกท่านไปนั่งแล้งหรือว่าพูดคุยเรื่องของกิจกรรมนโยบายต่างๆในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้หรือว่าในส่วนไหนที่ตอบโจทย์ว่า ภาครัฐขับเคลื่อนแล้วพี่น้องได้รับผลประโยชน์และสุดท้ายแล้วสร้างความยั่งยืนให้กับพี่น้องประชาชนติดตามได้ในรายการระเบียงใต้ทุกวันเวลาเดียวกันนี้ค่ะวันนี้บีทีมงานและก็พี่สุนีต้องลาทุกคนไปก่อนสวัสดีค่ะ